บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับครึ่งหลังเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปตามนะคะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครึ่งหลังหรือว่าบัตรคนจนเนี่ยเงินเข้าอีกวันไหนและมีค่าอะไรบ้างได้รับกันเท่าไหร่ทั้งรูดซื้อสินค้าแล้วก็กดเป็นเงินสดได้หรือไม่และที่สำคัญหลายๆคนรอคอยการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามในส่วนของการจ่ายเงินครึ่งหลังในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณผู้ชมผู้สูงอายุผู้พิการที่มีบัตรคนจนและคุณผู้ชมทั่วไปที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจนฟังด่วนค่ะและที่สำคัญเงื่อนไขใหม่ล่าสุดนะคะนอกจากเกณฑ์ครัวเรือนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่คลังเผยออกมาแล้วว่าการคัดกรองจะใช้สิทธิ์ในส่วนของระบบประกันสังคมเข้ามาช่วยคัดกรองในเรื่องของบัตรคนจนรอบใหม่ในครั้งนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศในส่วนของครึ่งหลังการจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนยังคงจ่ายต่อเนื่องนะคะซึ่งวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าไปในบัตรแล้วใช้จ่ายแล้วก็รูดซื้อสินค้าผ่านการบริการแล้วก็ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือว่าร้านค้าเอกชนนะคะที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มโดยรัฐจะคืนให้ แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งมาจากเงินส่วนนี้สามารถนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้แล้วก็รูดซื้อสินค้าตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้ค่ะ ส่วนเกณฑ์นะคะคุณผู้ชมถ้าหากจ่ายหนึ่งร้อยบาทคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรห้าบาทค่ะถ้าจ่ายอยู่ที่ห้าร้อยบาทคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรรับเป็นเงินสดยี่สิบห้าบาทค่ะและถ้าหากเติมมากกว่านี้ก็จะได้รับเงินสดในส่วนของการคืน แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่านี้นะคะ และตามมาด้วยวันที่สิบแปดค่ะก็จะมีการจ่ายเงินสองรายการก็คือมีค่าไฟฟ้านะคะซึ่งถ้าหากใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้วงเงินไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทเติมเข้าไปในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะแล้วก็น้ำประปาหนึ่งร้อยบาทนะคะถ้าหากไม่ใช้สิทธิ์เกินนี้ก็สามารถรับสิทธิ์ในส่วนของการโอนเงินเข้าไปในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ อีกรายการหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินสองร้อยบาทถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแล้วก็จะมีการจ่ายเดือนแรกสำหรับปีงบประมาณใหม่ก็คือ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยาวไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะรวมแล้วผู้พิการที่มีบัตรคนจนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็จะได้รับเงินอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะคุณผู้ชม และอีกเรื่องนึงค่ะ หลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดก็คือการลงทะเบียนในส่วนของบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็เผยเกณฑ์ออกมาแล้ว แรกเลยคือในส่วนของเกณฑ์ครัวเรือนเป็นหลัก แต่ทีนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ได้เผยออกมาว่าได้มีการร่วมมือกับทางกระทรวงแรงงานเพื่อที่จะนำข้อมูลในส่วนของผู้ประกันตนนะคะ อยู่ในระบบประกันสังคมเข้ามาช่วยคัดกรองในการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพื่อจะให้ได้คนที่จนจริงๆ เป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยจริงๆ ให้รับให้ได้รับสวัสดิการในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จากทางกระทรวงการคลังจริงๆค่ะ ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ